ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของกระยาสารทครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าไม่ใช่กระยาสารทที่เป็นประเพณีเดือน10ธรรมดาที่เขาเรียกว่าสารทเดือน10เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับกระยาสารทที่เราชอบทานกันในช่วงนี้แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งทางภาคเหนือนะอย่างเช่นพิษณุโลกเนี่ยเขาจะทานกับกล้วยไข่นะครับคุณผู้ฟังครับทีนี้เขาต่อยอดครับคุณผู้ฟังครับเขายกระดับขนมพื้นบ้านกระยาสารทที่ทำกันในประเพณีงานบุญเดือน10เนี่ยครับคุณผู้ฟังเขาต่อยอดไปเป็นรูปแบบของสแน็คนะครับคุณผู้ฟังทานได้ทั้งปีแล้วก็รูปแบบแพคเกจจิ้งสวยงามทีเดียวต่อยอดมามีหลากหลายรสชาติให้เลือกด้วยนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านที่ไม่เฉพาะแค่คนรุ่นเราท่านหลายอย่างเดียวนะครับแต่ว่ายังต่อเนื่องไปถึงคนรุ่นใหม่ที่มันเหมาะกับยุคสมัยด้วยนะครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัทปราณีฟู้ด 2015 จำกัดนะครับคุณพนิตาศรีเขียวอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณพนิตาครับ
ดีค่ะ
ได้ดูข้อมูลน่าสนใจทีเดียวเหมือนกันครับคือเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกันถ้าช่วงเดือน10เนาะวันสารทไทยสารทเดือน10เราก็จะเห็นการกวนกระยาสารทกันมากมายทีเดียวเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะได้ทานเฉพาะช่วงนี้หรืออย่างน้อยก็อีกสักหน่อยนึงสักเดือน2เดือนไม่ได้ทานกันได้ทั้งปีแต่ตอนนี้เราขยับเราต่อยอดไปเป็นรูปแบบของสแน็คทานกันได้ทั้งปีทำกันต่อยอดต่อเนื่องแล้วก็ยังสร้างรายได้สร้างแรงงานให้กับพื้นที่มากมายด้วยเหมือนกันครับถามอย่างนี้ครับคุณพนิตา
ค่ะ ค่ะ
ที่มาตั้งต้นไอเดียความคิดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนอย่างไรครับ
ค่ะก็ขอเริ่มจากก็จะเริ่มจากคุณแม่นะคะ
อ่า
แม่ปราณีสีเขียวเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของกระยาสารทแม่ปราณีเลยค่ะ
คือชื่อบริษัทนี้มาจากชื่อคุณแม่นี่เอง
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณแม่ปรา เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่จะทำกิจการค้าหลายอย่างนะคะ ก็
อืม
ขาย หลายๆอย่างพวกสินค้าเกษตร พอคุณแม่เริ่มจากเราย้อนชุมชนที่เราตั้งโรงงานอยู่ทุกวันนี้มันเป็นชุมชนบ้านขามที่จะเป็นสองฝั่งแม่น้ำมูลนะคะ
ครับ
แม่น้ำผ่านกลางหมู่บ้าน
อืม
คนบ้านม่วงคุณพ่อเป็นคนบ้านขามทีนี้ในสองชุมชนนี้เมื่อก่อนเขาจะทำวัตถุดิบเป็นข้าวเม่าข้าวตอกกันเอง
อืมเดี๋ยวตรงนี้คือที่จังหวัดนครราชสีมา
ทำ ที่นครราชสีมาค่ะอำเภอพิมายค่ะ
อ่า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 คือเวลาเราพูดถึงกระยาสารทหลายคนจะนึกถึงภาคเหนือนึกถึงพิษณุโลกเพราะไปทานกับกล้วยไข่ที่เขาดังๆแต่ว่าจริงๆคือมันทำในหลายพื้นที่เหมือนกันที่โคราชก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทำต่อเนื่อง
ก็ มันเป็นวัฒนธรรมไทยอะค่ะ
อ่า
เป็นไทยแบบกึ่งออกจากกึ่งเขมรกึ่งไทยกึ่งลาวอย่างนี้ก็
<laughs> เป็นวัฒนธรรมอุษาคเนย์อ่ะ
มันผสม ค่ะก็คุณแม่ก็ค้าขายเสร็จแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายตัวข้าวพอง
อ่า
ข้าวพองนี่คือภูมิปัญญาจริงๆค่ะเพราะโตมากับสิ่งนี้เลย
ครับ อืมอืม
แล้ว ก็แปรรูปเป็นกายศาสตร์
ครับ
กายศาสตร์ถ้าถามจริงๆคือคนรุ่นคุณแม่เนี่ยจะควรเป็นทุกคนนะคะ
อืมโอ้แต่มันหนักเลยนะกว่าจะได้ทานกันผมเห็นกวนโอ้โหใช้แรงเยอะมาก
ว่า ใช่ ค่ะเมื่อก่อนเราก็ไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมจะต้องถึงปีเดือนนี้ปีนี้จะต้องมากวนกายศาสตร์ต้องมาทำมะพร้าวต้องมาทำถั่ว
ครับ อ่า
เราเลยอ๋อมันเป็นประเพณี
ครับ
มันเป็นทำมาแต่โบราณแล้ว
เออเออเออ ก็คือเป็นประเพณีเดือนสารทเดือนสิบเป็นสารทไทยนี่แหละที่เขาทำกัน
กลับเป็น ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คุณแม่ก็เริ่มมาผสมเป็นกายสารทแล้วก็ในเมื่อปี 2525 นะคะที่คุณแม่
อือหือ
ทำแล้วก็เราก็เลยเห็นคุณแม่ทำแล้วก็เลยต่อยอดมาจากคุณแม่จากตรงนั้นนะคะ
ครับ
รูปมาเรื่อยโดยสูตรของคุณแม่แล้วก็พัฒนาให้มันเป็นรสชาติต่างๆขึ้นมาจริงๆพัฒนาจริงๆน่าจะเริ่มตั้งแต่ปี
อืม
2531 นะคะ
โอ้ ก็นานเหมือนกันนะ30กว่าปีเหมือนกันนะ
ค่ะใช่
เออทีนี้ประเด็นก็คือคุณแม่เนี่ยเดิมก็คือข้าวพองข้าวอะไรที่เป็นวัตถุดิบเนาะแต่ว่าพอเสร็จแล้วเอ๊ะเราทำเองก็ได้นี่เราก็เลยมาเริ่มทำแต่พอเราเริ่มทำปุ๊บมันก็ต้องต่อยอดแล้วที่หนักที่มันทีเด็ดกว่านั้นก็คือไม่เฉพาะแค่เดือน10หรือช่วงนี้เท่านั้นที่จะได้ทานมันควรจะได้ทานกันต่อเนื่องด้วยและต้องมีหลากหลายรสชาติด้วยไม่ใช่รสชาติดั้งเดิมอย่างเดียวอันนี้ก็เลยขยับต่อยอดมาแล้วก็ทำกันมาต่อเนื่องจากที่คุณแม่ตั้งต้นไว้นะครับคุณพนิตาครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทีนี้พอเราขยับต้องทำต่อเนื่องมามันไม่ใช่รูปแบบเดิมๆแล้วมันมาเป็นสแน็คมาเป็นอะไรต่ออะไรได้ยังไงครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นคือเราเริ่มไปจำหน่ายที่เมืองทองธานีอะค่ะเมื่อปี 2546 ปีนั้น
อืม
ที่เริ่มรัฐบาลสนับสนุนให้มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปในเมืองทอง
หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อปนี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเราก็เห็นเรามีที่นี่อำเภอพิมายแล้วก็เป็นเมืองปราสาทหิน
อ่า ครับ
ปราสาทหินนี้ก็จะมีแบบปราสาทโบราณอายุเป็นพันปีแล้วเสา
อืมอืม
หินที่ลวดลายสลักสวยงามมากถ้าคนท่านใดยังไม่เคยมาเที่ยวก็เชิญเรียนเชิญนะคะ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่เราได้เริ่ม
คือที่พิมายเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมมันหนึ่งที่เห็นชัดเจนของอุษาคเนย์แหละคือมีปราสาทหินที่เราเข้าใจว่าเป็นกัมพูชาเป็นเขมรจริงๆคือเป็นวัฒนธรรมร่วมเนี่ยแหละนะ
เราก็เลยเอานำมาแปรรูปขนมดูละอะไรที่มันแทนเป็นรู้สึกจะโดดเด่นก็น่าจะเป็นพวกเป็นแท่งๆเป็นเนื้อขนมแล้วขนมกระยาสารทเราเนี่ยรูปลักษณ์มันก็จะเป็นเนื้อข้าวขรุขระขรุขระเหมือนลายหินนะคะมุมมองเราตอนนี้
อ่า ครับ เออเออ มัน
จะไปขายเมืองทองธานีเราก็อยากจะให้สินค้ามันแตกต่างขึ้น
ครับ
ก็เลยนำแท่ง อัดเป็นแท่งๆแท่งๆอะค่ะ
อืมอืม
เมื่อก่อนจะ1 นิ้วนะคะตอนนี้ก็ลดเล็กลงไม่ใหญ่ขนาด1 นิ้ว
ครับ
ทำ ชาติค่ะ
เออเออก็คือเอาจากที่มันเป็นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะมาอัดให้มันเป็นแท่งพร้อมทานเป็นแท่ง
แท่งหนึ่งก็25 กรัมทานพอได้รสชาติอะค่ะ
ๆอ่า
ได้ชิม ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลายรสขึ้นเป็น10 รส
อืมเอ๊ะมันต้องปรับด้วยไหมคือกระยาสารทเนี่ยด้วยความที่มันเขาเรียกอะไรมันหนืดหนืดมันเหนียวเหนียวเนาะมันก็แบบ
ไม่เรา
ติดไม้ติดมือทานยากแต่พอเราทำเป็นแท่งๆนี้มันทานง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ เรา
เออ
ตอนขนมมันร้อนๆนะคะร้อนหน่อยอุ่นๆหน่อยก็จะไม่เหนียวมาก
อ่าฮะ
โดยคุณลักษณะพิเศษของกระยาสารทโคราชนี่จะไม่แข็งเหมือนภาคกลางนะคะ
อ่า
ความนุ่มของข้าว
ครับ
ที่คือข้าวตอกเนี่ยจะนุ่มตัวข้าวจะกรอบพอง
อ่าอ่าอ่า
มัน หลายๆ texture ค่ะ
คือมันกรอบมันไม่ใช่แข็งนะมันกรอบนุ่มอ่ะคือกัดไปนี่สัมผัสความกรอบได้แต่ว่ามันนุ่มมัน ไม่ได้แบบแข็งโป๊กกัดแล้วแข็งกระด้างอย่างนั้นไม่ใช่
ใช่ค่ะแล้วการจับทานเนี่ยก็ไม่ต้องไปจับเป็นด้วยมือก็ใช้ในแท่ง snack ที่เราทำเนี่ยแล้วก็ตบก้นปุ้งขึ้นแล้วมันก็จะเป็นแท่งๆทานเลย
<laughs> อันนี้แหละที่บอกว่าเป็นไอเดียเป็นนวัตกรรมคือทางกายศาสตร์นี่เราจะรู้เลยว่ามันโหบิดกว่าจะได้ทานเนาะบิดออกมาเหนียวมั่งติดมือมั่ง <laughs> ป้ายแล้วป้ายอีกแต่นี้ เราเสียบไม้เลยพร้อมทานเลย
เป็นถุงพลาสติกแล้วเราสามารถกระทุ้งก้นให้มันออกมาที่
อ่าอ่าอ่า
ก็จะเป็นแซวกันว่ากายศาสตร์ช็อตอะไรอย่างเงี้ย
ดัน <laughs> คือดันขึ้นมาปุ๊บก็เป็นแท่งมาขึ้นมาพร้อมทานเลยเนาะ
ก็ได้รับตอบรับดีมากจากงานโอท็อปที่เมืองทองแล้วก็ตัวต้นกำเนิดของทำให้เราสามารถทำ
อ่า
OEM ผลิตส่งต่างประเทศได้อะค่ะ
อืมนั่นคือจุดเริ่มต้นล่ะพอเราทำเป็นแท่งเล็กๆพร้อมทานอยู่ในแพคเกจจิ้งแล้วดันตูดขึ้นมาทานได้นี่มันก็จากรสดั้งเดิมตอนแรกเนาะแล้วมันก็จะต่อยอดได้ทีนี้มันก็ไปอีกหลายรสเลยทีนี้มันไปหลายรสเนี่ยมันก็ต้องมาทดลองมาปรับสูตรมาอะไรต่ออะไร เราดีไซน์รสของเรายังไงครับรสที่มันเป็นรสที่เขาเรียกอะไรนะรสยอดนิยมต้มยำเอยรสหมูหยองรสอะไรต่ออะไรเนี่ยครับ
จริงๆรสที่เริ่มต่อยอดมาจริงๆก็จะเป็นรสชาเขียวมากกว่านะคะเพราะ
อืม
ย้อนไปปี46ที่หนึ่งช่วงนั้นโอ้ชาโออิชิดังมาก
อ่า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 
ที่ไหนก็ต้องโออิชิโออิชิแล้วก็ชาเขียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นแต่น้ำชาเราเอามาทำเป็นขนมได้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
กายศาสตร์นะคะแล้วก็ใช้ผงชาจากญี่ปุ่นเกรด A นี่แหละเป็น
ครับ
เขียวนี่แหละค่ะเข้ามากวนในกายศาสตร์ก็เป็น
อืม อืม
ค่ะแต่เราก็เติมอะไรที่เป็นไทยๆเข้าไปหน่อยก็
ครับ
เป็นกลิ่นน้ำอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้เท่ากับเรามี12รสชาติใช่ไหม
อ้อยสดๆไป ใช่ค่ะ
สิบ
ตัวเราจะแตกต่างคือเอาอ้อยสดเนี่ยมาเผาไฟให้หอมแล้วก็
อ่าอ่า
มันก็จะได้กลิ่นของอ้อยน้ำอ้อยไปด้วยอะค่ะ
ครับคือน้ำ
ที่เราทำเองค่ะ
กลิ่นน้ำอ้อยเนี่ยมันจะหอมหวานในตัวของมันเอง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เกิดเป็นสูตรชาเขียวพอชาเราก็มาลดกาแฟกาแฟก็มีมะม่วงหิมพานต์
ถ้า ครับ อ่า อืม
นะคะ ก็ออกมาอีกหลายรสชาติรวมแล้วก็10 กว่ารสทั้งต้มยำทั้งรสเผือก
อ่า
ด้วยทั้งโกโก้อะค่ะตามมาเยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้
นั่นสินั่นสิกำลังนึกตามคุณพนิตา12รสเนี่ยนะต้มยำกาแฟชาเขียวหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย มันเข้ากันเหรอกับขนมหวานน่ะที่มันเป็นกระยาสารทคือผมยังไม่ได้ลองนะยังนึกภาพตามเหมือนกันนี่มันจะเข้ากันไหมคุณพนิตา
ข้าวโพดค่ะ ค่ะก็ถ้าเป็นต้มยำเนี่ยเผอิญเราได้สูตรจากสถาบันอาหารนะคะพอดีแล้วก็ต้มแล้วก็
อ่า
มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
เรา ยำก็ใส่สมุนไพรคือใส่กระเทียมใส่ใบมะกรูด
อืมอืม
ค่ะก็พยายามมามิกมันก็ได้นะคะได้เป็นรสชาติของต้มยำออกมา
คือคุณผู้ฟังนึกตามนะครับกระยาสารทมันก็จะออกหวานหวานเหนียวเหนียวหนึบหนึบเนาะมีกลิ่นหอมเนาะแล้วพอใส่ต้มยำไปมันก็ต้องมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสอะไรด้วยเนาะ
เป็นต้ม แห้ง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเป็นความแปลกที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะลองน่าจะลงตัว
ค่ะ
แนะนำเลยว่าต้องลองดูเหมือนกันนี่เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่เป็นรสชาติยอดนิยมเหมือนกันไหมคุณพนิตา
น่าจะแบบประกอบกับเป็นแพ็คเป็นบรรจุหลายๆรสนะคะ
อืม
น่า
เอออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งคือแพคเกจจิ้งเราของเรานอกจากรสชาติที่มันแยกเป็นแต่ละรสชาติแล้วมันยังมีแบบรวมรสให้ไปลองทานกันด้วยอย่างนั้นใช่ไหม
จะ ใช่ค่ะ
อืมใครดีไซน์ packaging ของเราให้ครับคุณอนิตาครับ
ช่วงแรกๆจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
อืม
เป็นคนพิมายแล้วก็รู้ว่า ก็จะซึมซับวัฒนธรรมเหมือนเราที่อยู่พื้นถิ่นเหมือนกัน
ครับ
เป็นเกี่ยวกับการดีไซน์พวกบรรจุภัณฑ์พวก กล่องกระดาษพวกนี้นะคะอาจารย์เขาก็ทำของเราเป็น case study ให้กับนักศึกษา
อืมอืมอืม เท่ากับ
แท่งรูปกล่องสติกเกอร์ออกมา
ครับเท่ากับตอนนี้มีเฉพาะของเราหรือเปล่าที่ทำเป็นรูปแบบ stick อย่างเนี้ยครับเป็นรูปแบบที่พร้อมทานเล็กๆอย่างเนี้ยครับหรือว่ามีเจ้าอื่นๆเขาเริ่มเข้ามาสู่ตลาดอย่างนี้แข่งขันกันละ
ก็น่าจะมีนะคะก็น่าจะมีเพราะว่าเห็นหลังๆก็จะมีเป็นทานเป็นชิ้นเป็น
ครับ อืม
ซองเป็นบรรจุภัณฑ์แยกย่อยอะค่ะแต่อย่างแท่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีรายอื่นไหมอะค่ะ
เออ ครับ
แต่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เราเริ่มมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่46แต่ปัจจุบัน
แต่ อืม ครับ
ยืนจำหน่าย
แต่ของแม่ปราณีนี่ก็คือรับทำ
เรื่อยๆอะ
OEM ให้อยู่แล้วคือใครอยากจะมีแบรนด์สินค้าตัวเองนี่เรารับทำให้แล้วไปติดแบรนด์เอาเลย
ได้ค่ะใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นอีกหนึ่งที่ส่งเสริมให้มีรูปแบบอย่างเงี้ยแพร่หลายมากขึ้นไปอีกด้วยไม่ได้หวงสูตรว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า มีเยอะเหมือนกันไหมครับที่เข้ามาติดต่อเราให้เราทำให้อย่างเนี้ยครับ
ก็หลายๆรายนะคะเป็นส่วนมากจะเป็นบริษัทส่งออกค่ะประมาณ
อืม เพราะว่าสำหรับคนที่ทานกระยาสารทจะรู้เลยล่ะว่าถ้ามันมาแผ่นใหญ่ๆหรือมาเป็นถุงมาเป็นกิโลเนี่ยนะหยิบทานโอ้ยมันช่างยุ่งยากอะไรทั้งที่รสชาติมันอร่อยเหลือเกินแต่พอเป็นรูปแบบนี้จะทานง่ายและสะดวกพร้อมทานแล้วก็อร่อยมากขึ้นไปด้วยนะแล้วมีอีกหลายรสชาติด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราทำการตลาดยังไงครับตอนนี้พอหลังจากที่เราเริ่มบรรจุภัณฑ์อย่างนี้และเราก็ต้องมีไปวางจำหน่ายโดยทั่วไปวางตามห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยหรือเปล่าครับคุณมณิตาครับ
ใช่ค่ะก็ส่วนมากเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไรนอกจากเป็นสินค้าท้องถิ่นแล้วก็เป็นออกนะคะ
อืม อืม
ก็จะมีงานราชการต่างๆหรือแบงก์พาณิชย์ต่างๆที่เราเป็นลูกค้าอยู่
อืม
ก็เป็นคนประชาสัมพันธ์ให้ไปออกงานที่ต่างๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ตลาดออนไลน์ก็เพิ่งจะเข้ามาสักประมาณ 2-3 ปีนี้เอง
ช่วงโควิดพอดี
ค่ะ
<chuckles>
ก็ช่วยได้ค่ะช่วยได้แต่จริงๆของเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นลักษณะคือปากต่อปากอยู่แล้ว
อ่าแต่ของเราก็
เป็นแบบดั้งเดิมนะคะดั้งเดิมแต่ก่อนเลย
ใช่ใช่ของเราคือนอกจากวางในพื้นที่เรายังไปอยู่ในปั๊มน้ำมันอยู่ในหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของฝากด้วยนะ
ใช่ค่ะอยู่ในกลุ่มของสินค้าไทยเด็ดของปตท.ด้วยค่ะ
อ่าคือสำหรับในประเทศไทยเนี่ยช่องทางในการจำหน่ายนี่แทบจะเรียกว่าครอบคลุมได้ละแต่เราโกอินเตอร์ด้วยไหมคุณมณิตา
ใช่ค่ะ
แล้ว
ก็ส่วนมากผู้ค้าที่เขานำสินค้าขนมไทยออกไปโดยผ่านโดยทำเองอะค่ะทำเป็นชิปปิ้งเองก็มีสั่งเป็นหลายๆล็อตเข้ามาเรื่อยๆเป็นแบบแผ่นนะคะ
อืมอืม ครับ
ก็เป็น ปานี
อืมก็
ก็ของเราจะอย่างลูกค้าถ้าเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วเอาขนมไทยไปขายเราก็จัดการส่งให้ผ่านชิปปิ้งได้เลย
อืมอืม
ก็แค่แพ็คมาเราก็ลงลังส่งให้จัดการให้เรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
เออแต่ผมดู packaging น่าทานจริงๆนะคือมัน <chuckles> มันพร้อมทานนะแต่ว่าไม่ทิ้งแบบเดิมๆแบบเดิมเราก็ยังมีอยู่นะที่ทำเป็นแผ่นใหญ่ๆอันนั้นก็ยังมีจำหน่ายด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณมณิตา
ก็ยังจำหน่ายได้ดีอยู่ตลอดนะคะไม่ได้ลดลง
เออเพราะว่าคนก็ยังต้องแบบทำตามประเพณีก็จะชอบอย่างเงี้ยเนาะแบบ
แต่
เยอะๆหน่อย
ยิ่งช่วงนี้วันที่14ตุลาเนี่ยเป็นวันใส่บาตรสารทไทยนะคะ
<chuckles> นั่นสิเออ
ที่พีคที่สุดของกายศาสตร์แล้วค่ะ
ครับ
ก็จะนำไปวัดแล้วก็ส่งปู่ย่าตายาย
เออ ครับ
เยอะที่สุดของปีแล้วค่ะช่วงนี้
อืมเพราะนี่ช่วงกับตรงประเพณีสารทเดือน10พอดี
ใช่ค่ะ
อ่าผมถามต่อยอดไปอีกนิดหนึ่งคุณวนิตาคือเราไม่ได้ทำเฉพาะกระยาสารทเท่านั้นแต่ว่าไอ้ข้าวพองข้าวตอกที่มันเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของเราเนี่ยตอนนี้มันต่อยอดไปมากกว่านั้นมันเป็นซีเรียลด้วยใช่ไหมมันโอ้โหมันไปได้อีกเยอะเหมือนกัน
ตอนนี้ที่ทราบนะคะก็มีโอท็อปด้วยกันแล้วก็เป็นกลุ่มอาหารเนี่ย
ครับ
อย่างร้าน ที่เป็นเขาเอาไปทำโจ๊กค่ะ
อืม
กันอยู่ค่ะ
หมายถึงข้าวพองข้าวตอกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ค่ะเอาข้าว
อืม
โจ๊กทำซีเรียลทำคุกกี้
โอ้ เออแต่คุกกี้นี่เคยเห็นอยู่นะ
ทำ snack อ่ะ
ที่เขามีมาโรยๆใส่คุกกี้เป็นข้าวตอกข้าวพองกรุบกรับกรุบกรับดีเหมือนกัน
ค่ะ
เออแต่โจ๊กนี่เออนี่ก็ต่อยอดไปได้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
ของเราก็ทำเป็นซีเรียลพร้อมทานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคุณพนิตา
เป็นแผ่นๆแล้วก็เป็นชิ้นนะคะก็
อืม
ตอนจะมีคู่ค้าเข้ามาคุยลักษณะที่แบบให้ปรับให้เข้ากับ ขนมตัวที่เขาต้องการก็จะสูตรอะไรเขาก็จะเพิ่มเข้ามา
ครับ
พวกธัญพืชเพิ่มมากขึ้นหรือผล
เออเออเอออันนี้จะดีต่อสุขภาพจริงๆด้วยไม่เหมือนซีเรียลทั่วไปที่มันจะมีทั้งโซเดียมมีทั้งแป้งไขมันคาร์โบไฮเดรตเยอะแต่ของเรานี่มันมาจากวัตถุดิบตามธรรมชาติเนาะ
เลยค่ะไม่มีสารกันบูดเลยนะคะ
อืมเอ๊ะเราเก็บไว้ได้นานขนาดไหนครับเมื่อไม่มีสารกันบูดอย่างเนี้ยครับ
4 เดือนค่ะ
4 เดือนหลังจากทำสดใหม่ๆเสร็จเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใส่ถั่วเลยที่เขานำส่งต่างประเทศนี่ก็จะอยู่ได้เป็นปีค่ะ
อ๋อคือถ้าใส่ถั่วอายุมันก็จะสั้นลงไปอีกหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้น่าสนใจจริงๆนะครับอ่ะคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้อยากรู้ละซื้อหาตรงไหนอย่างไรได้บ้างราคาตั้งต้นที่เท่าไหร่อย่างไรครับคุณพนิตา
ค่ะของเราก็ถ้าสั่งโดยตรงทางโทรศัพท์หรือเพจกายศาสตร์แม่ปานีนะคะก็จะมีราคาตั้งต้นตั้งแต่กิโล120
อ่า
บาท
อืม
160 บาทแล้วก็200 บาทคือขนมเราจะแบ่งเป็น3เกรดชัดๆเลยอะค่ะ
อืมยังไงครับสามเกรดนี่
ตัวเกรดหนึ่งเราเนี่ย จะมันค่ะจะมันหอมแล้วก็ใช้วัตถุดิบพรีเมียม
อ๋อก็คือตัวข้าวพองคัดหน่อยตัวถั่วตัวอะไรคัดหน่อย
คือ ถั่วลิสงเราก็คั่วด้วยเกลือคือ
อืมอืม
ค่อนข้างรักษาสภาพขนมให้คือคุณภาพอะค่ะ
อ่าอ่า
ในตัวเกรดพรีเมียมเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นเกรดพรีเมียม
แล้วก็ตัวเนื้อสองก็จะ drop เรื่องมันก็จะมีความหวานแต่วัตถุดิบก็คุณภาพเหมือนกัน
อืมแล้วก็ลงมาถึงเกรดทั่วไป
ใช่ค่ะเกรดที่จำหน่ายของตลาดจะเป็นเกรดสอง
อืม
ส่วนเกรดสามเนี่ยจะเป็นเนื้อโบราณเป็นแบบโบราณแบบขาวๆที่เราภาษาอีสานเราเรียกซาวอะค่ะซาวน้ำกะทิซาวน้ำตาล
อืม
เป็น ภาพของวัตถุดิบที่ดีอย่างเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า อ่าก็คือมีหลายเกรดให้เลือกกันแล้วแต่ว่าใครจะนิยมขนาดไหนอย่างไรเนาะ
แล้วก็ ใช่ค่ะส่วนการสั่งซื้อเนี่ยจะสั่งเป็นแบบบรรจุครึ่งกิโลหรือตามน้ำหนักที่ลูกค้าต้องการได้
อ่า อ่า
เราก็ ส่งทาง
ทางไปรษณีย์
ไป ขนส่ง JNG หรือแฟลชได้ต่างๆค่ะได้หมด
อ่าอ่าทางช่องทางที่เขาส่งกันเนี่ยนะอันนี้ส่งได้เอ๊ะแล้วในส่วนที่มันเป็นแพคเกจจิ้งอันนี้มีจำหน่ายเป็นร้านขายของฝากทั่วไปสามารถหาซื้อได้
ก็แหล่งท่องเที่ยวในโคราชค่ะแล้วก็ปั๊มปตท.
ครับ อืม
และร้านของฝากปึงหมี่เชียง
อ๋อผมจำได้แล้วผมว่าผมเห็นอยู่นะเนี่ยในปึงหยีเชียงนี่แหละ ต่อยอดกันต่อนะครับอยากให้ขยับกันต่อยอดไปได้เยอะๆเลยแล้วก็โกอินเตอร์ไปต่างประเทศอย่างกว้างขวางเลยนะคุณปราณีนะคุณพนิตานะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณพนิตาครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
คุณพนิตาศรีเขียวนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทปรานีฟู้ด2015จำกัดครับกระยาสารทแม่ปรานีนะครับเขายกระดับครับจากขนมพื้นบ้านเนี่ยไปสู่รูปแบบสแน็คแต่ก็ไม่ทิ้งเรื่องของรูปแบบเดิมๆที่ทำกันมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับมีเพจกระยาสารทแม่ปรานีเสิร์ชปุ๊บก็เข้าไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าสนใจตาม ที่ปั๊มปตท.หรือร้านจำหน่ายของฝากหรือไปโคราชไปพิมายเนี่ยไปแวะดูได้มีจำหน่ายในหลายพื้นที่เดียวเหมือนกันนะครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ